Oh my God!
สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Professor Not วันนี้ผมจะมาพูดถึงประวัติศาสตร์ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ วันนี้เราพูดเกี่ยวกับ ก่อนหน้านั้นผมลืม ผมลืมไปอย่างหนึ่ง ผมลืมแนะนำตัว ผม Professor Not ผมแนะนำตัวรอบที่สองแล้ว ผมมาจากกลุ่มสงครามครูเสดนะครับ ผมเป็นผู้บรรยายในวันนี้ ส่วนผู้จัดหาเนื้อเรื่องคือนายณัฐพัฒน์ชัยวงศ์และนายณัฐการกิติสาร สักคนเนี่ยแหละครับ ผมนายจิรพัฒน์ชื่นใจ วันนี้มาเป็น professor ให้ทุกคนดูนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ โดยเริ่มแรกนะครับ ทุกคนคงจะยังไม่รู้เกี่ยวกับสงครามครูเสด ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ สงครามครูเสด สงครามครูเสดนั้นเกิดในช่วงระหว่างศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ปลายยุคของปลายยุคกลางนะครับ ปลายยุคกลางของยุโรป เป็นช่วงที่คริสตจักรมีอำนาจมากที่สุดในยุโรป ส่วนมากสงครามครูเสดจะเป็นการรบระหว่างชาวคริสต์และชาวอิสลาม โดย โดยนะครับ โดยมีการสู้รบกันเพื่อแย่งกรุงเยรูซาเล็มที่อยู่ในประเทศอิสราเอล ที่ถือว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ถึงสามศาสนาได้แก่ยูดาห์หรือยิว ที่มีความเชื่อว่าเป็นแดนที่พระเจ้ามอบมาให้กับพวกตน ศาสนาคริสต์ที่เชื่อว่าเป็นที่กำเนิดพระเยซู และศาสนาอิสลามที่เชื่อว่าเป็นที่แรกที่ก่อตั้งมัสยิดแห่งแรกที่มีชื่อว่ามัสยิดอัลมักซอนะครับ ซึ่งในอดีตพระเยซูเมืองเยซูซาอุ้ยโทษอภัยครับอภัยผิดไปนิดหน่อยผิดไปนิดหน่อย ซึ่งในอดีตเมืองเยรูซาเล็มก็เคยถูกปกครองโดยนะครับ ชาวอัสซีเรีย บาบิโลน เปอร์เซีย กรีก อียิปต์ และโรมันนะครับผม มีทุกคนก็จะเห็นว่าเมืองเยรูซาเล็มนั้นถูกปกครองด้วยหลายชาวอารยธรรมหลายชนชาตินะครับ เพราะว่าเมืองเยรูซาเล็มนะครับเป็นเมืองโบราณครับ เป็นเมืองโบราณ ในในปีศตวรรษในในปีศตวรรษที่เจ็ดศักราชที่หกร้อยสามสิบแปดได้มีกลุ่มชาวอิสลามเข้ามายึดครองเมืองเยรูซาเล็มไปจากอาณาจักรไบเซนไทน์นะครับ ซึ่งเป็นแดนฝั่งตะวันออกของโรมันนะครับ โรมัน โดยโดยยึดครองโดยราชวงศ์อุมัยยะของอาหรับ หลังจากนั้นก็ได้มีการถูกเปลี่ยนถ่ายราชวงศ์ไปเรื่อยๆ เพราะในช่วงนั้นอาหรับกำลังขยายดินแดนนะครับ ก็เลยถูกตีโดยพวกเติร์กนะครับ คือพวกเซลจุตเติร์กนะครับ โดยปิดเมืองไม่ให้ผู้แสวงบุญศาสนาอื่นเข้ามาในแดนศักดิ์สิทธิ์ โดยพวกเติร์กก็ได้ขยายดินแดนไปเรื่อยๆนะครับ ขยายกระจายไปใหญ่มากเลยครับ โดยไปบุกเมืองไบเซนไทน์นะครับ จนกระทั่งไปบุกเมืองไบเซนไทน์ซึ่งปกครองโดยอเล็กซิอุสที่หนึ่งคอมเนลุสนะครับ ในสมัยนั้น คอมเนลุสจึงได้ส่งสารไปขอความช่วยเหลือที่วาติกันนะครับ เพราะว่าแกสู้ไม่ไหวแล้ว แกถึงทางตัน แกเลยส่งขอความช่วยเหลือไปที่วาติกันนะครับ ซึ่งวาติกันก็อยู่ที่ยุโรปนะครับ เป็นจุดซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางนะครับของศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกนะครับ โดยไบเซนไทน์นั้นไม่ได้เป็นนิกายคาทอลิกนะครับ นิกายเป็นนิกายออร์โธดอกซ์นะครับ โดยโป๊ปอัลบานที่สองได้รับสารมาจาก ได้รับสารมาจาก มหากษัตริย์ของไบเซนไทน์คอมเนลุส ก็ได้ คิดไว้ว่า หากขับไล่พวกเติร์กได้ พวกไบเซนไทน์ก็อาจจะกลับมานับถือนิกายคาทอลิกก็ได้ ดังนั้นนะครับ พวกเขาก็อาจจะคิดได้ว่าอาจจะรวมอาณาจักรไบเซนไทน์ หรือพูดง่ายๆคืออาจจะรวมนิกายคาทอลิกและออร์โธดอกซ์มาเป็นหนึ่งเดียวกันได้อย่างดังเดิมนะครับ เหมือนในอดีตในดังนั้นโป๊ปนะครับ โป๊ปจึงโป๊ปผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดในตอนนั้นนะครับ จึงได้เรียกรวมเหล่าขุนนาง พระกษัตริย์ผู้ที่มีอำนาจโดยมาประชุม ที่มีชื่อว่า The Council of Clermont นะครับ หรือการประชุมที่เคลมอง ในปี หนึ่งพันเก้าสิบห้า ที่ฝรั่งเศส จึงได้แจ้งให้ทุกคนได้ทราบถึงเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นในเมืองเยรูซาเล็มนะครับ ที่ถูกปิดกั้นไม่ให้ผู้ ผู้บุญผู้แสวงบุญไปแสวงบุญที่นั่น โดยบอก ให้ไป โดยบอกให้ทุกคนนะครับ ไปรบว่าต่อให้ตายในสนามรบก็ได้ขึ้นสวรรค์ เพราะทำเพื่อแดนศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า จึงกลายมาเป็นชนวนที่จำให้เกิด ซึ่งทำให้เกิดศึกชิงแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งมีชื่อว่า Holy War นะครับ ในสมัยนั้น ในสมัยนั้นจะยังไม่ชื่อว่าสงครามครูเสดนะครับ จะมีชื่อว่า Holy War ซึ่งมีชื่อว่าสงครามศักดิ์สิทธิ์นะครับ โดยผู้ไปรบนะครับ ไม่ใช่นักรบนะครับ แต่เป็นผู้แสวงบุญนะครับ คนที่ไปรบที่ถือดาบนี่จะไม่เรียกว่านักรบ แต่เรียกว่าผู้แสวงบุญ เพราะเขาไปทำเพื่อพระเจ้านะครับ โดยคนที่ไปรบก็มีเรียกกันว่าโดยคนที่ไปรบก็มีชื่อว่า Crusader นะครับ ซึ่งมีต้นกำเนิดมาจากคำว่าครูเสดเป็นที่มาจากภาษาลาติน แปลว่ากากบาทหรือกางเขนนะครับ ซึ่งแปะอยู่บนเกราะของนักรบในสมัยนั้นนะครับ ที่ใช้เป็นสัญลักษณ์ของศาสนาคริสต์นะครับ โดยหลังมาก็ถูกเรียกเป็นชื่อของสงครามนะครับ